สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ เป็นการไปดูงาน ที่อยุธยานะคะ เราก็ได้ไปกับ อบต.ลัดยา ซึ่งก็ไปได้ศึกษาดูงาน มี การทำผ้า ผ้าขาวม้า ทำไข่เค็ม ทำ อะไรหลายอย่าง ซึ่งเราก็ได้ไปศึกษาดูงานกันอย่างละเอียด มีการทอผ้า กิจกรรมที่เราได้ไป ศึกษาดูงานที่อยุธยาก็ สามวันสองคืน แล้วก็ได้ไป ดูว่า ทางอบต.หนองน้ำใส ทำอะไรกันบ้าง ก็มีการแลกเปลี่ยน ความคิด ในแต่ละ กลุ่ม จุดนี้ก็เป็นการขายยานวด ซึ่งทำ แบบพิมพ์เสนน้ำ แล้วก็มีการ สาธิตเรื่องอาหาร ต่างๆ ขนม ที่ชาวอยุธยาทำได้อร่อย เราก็ได้ ชิมกันไป ไส้กรอก ไข่เค็มต้ม และขนมต่างๆที่ได้ทำไว้ หมี่กรอบของอยุธยา คือทุกสิ่งทุกอย่างก็มีลักษณะคล้ายคลึงกัน ไม่ว่าจะไป อบต.ไหนก็มีคล้ายๆคลึงกันนะคะ อันนี้ก็เป็นการอบรมเกี่ยวกับการทำ พิมพ์เสนน้ำ เขาก็ได้แบ่งออกเป็นจุดจุดห้าจุด เราก็ได้ไปตาม แต่ละจุดละจุด ซึ่งตำบลหนองน้ำใสนี้เขาก็เน้นในการทำ ผักตบชวา เขาก็เอามาทำเป็นน้ำพริก
ขายของได้ขอบคุณมากนะคะโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีก
ทำเป็นของกินหลายอย่าง เขาก็จะจัดเป็นแต่ละกลุ่มให้เราเข้าไปศึกษา แต่ละจุดละจุดมีการตัดผ้าให้ดูมีการทำที่ติดผมติดเสื้อ แล้วก็ได้รับการต้อนรับจาก ทางผู้นำอบต.หนองน้ำใสอย่าง เต็มที่ เราก็ขอ ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็คงจะ ฝากเอาไว้เท่านี้สำหรับลูกศิษย์หลวงพ่อรวย ผู้นำอบต.น้ำใส ใจกว้างร้องเพลงเพราะ ก็ขอขอบพระคุณ กับการ ที่ได้รับ การต้อนรับ จากสาธุ Channel สวัสดีค่ะ